สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel ปุ๊กกี้สาวไทยสะใภ้เยอรมันนะคะ สำหรับวันนี้นะเราก็จะพามาดูบรรยากาศ การเรียน อา หนึ่ง ในประเทศเยอรมันนะคะ วันนี้เราก็จะให้เห็น ในห้องเรียนแล้วก็การเรียนที่นี่ว่า เขามีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ เราก็จะมา ดูทีละ เอ่อ เรียกว่าทีละ บทบาทเมื่อเราได้มาเรียนที่นี่เนาะ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเนาะ เราไม่ต้องกลัวนะ การที่เรามาเรียนที่นี่มันก็คือเป็นผลดีกับตัวเราเองเนาะ วันนี้เราจะให้เห็น บรรยากาศในห้องเรียนเนาะ ว่ามันก็จะมีแบบ มีเครียดบ้าง แล้วก็เขาจะมีการ พาทำกิจกรรม ด้านนอกด้วยนะ ซึ่งเวลาพักเบรกเนี่ยเราก็เรียนในเมืองชเวตซิงเกนที่เราให้ชมโรงเรียนเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ วันนี้ก็มาดูว่า กิจกรรมเนี่ยในห้องเรียนที่เราเรียนอันเนี้ย ในห้องก็จะมีอยู่ประมาณสิบกว่าคนนะ อายุก็อย่างที่บอกคุณจะแก่แค่ไหนคุณก็ต้องเรียน ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือประเทศอื่นนะ ประเทศกรีกหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีคนแก่ด้วยนะคะ ในห้องของเราเนี่ย นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ก็จะมีนะคะ ครูสอนสองคนนั่นเองนะคะ อีกคนหนึ่งเป็น ประเทศโคโซโว แล้วก็อาจารย์อีกคนหนึ่งก็จะเป็นครูประเทศเยอรมันเนาะ ก็จะเป็นผู้หญิงทั้งคู่เลย เราก็จะให้เห็นบรรยากาศว่าการเรียนที่นี่มันก็ไม่ได้ดูแบบ แย่แล้วก็ดูแบบน่ากลัวนะ แต่หนึ่งสิ่งเลยคือ สำคัญมากๆเลย เราต้องมีคู่ อันเนี้ยบอกก่อนเลยนะ ในการเรียนทั้งหมดเนี่ย จะต้องจับคู่ เราควรที่จะไปจับคู่คนที่เขาเรียกว่า ฉลาด กว่าเรานะ ไม่ต้องฉลาดมากนะ ถ้าฉลาดมากเราจะเครียดเพราะเราจะไม่ทันเขานะ แล้วก็กิจกรรม ที่เราเรียนเนี่ยก็จะมีเหมือนเหมือนลูกชายที่เรียนนะ ใครมีวันเกิดเขาก็จะ เรียกว่าเอาขนมทำอาหารมากินกันในห้อง แล้วก็มีกิจกรรม เรียกว่าอวยพรวันเกิดของแต่ละคนแต่ละเดือน นะคะ ก็จะมีการ เรียกว่าเอาขนมเค้กมากินหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่เบื้องต้นเลยเนาะ สิ่งที่เรามาโรงเรียนเนี่ย มาลงเรียนเนี่ยหนึ่งเราต้องรู้ หลัก ของภาษาเยอรมันเนาะเขาจะมี der die das ซึ่งสามอันเนี้ยก็ ถ้าเป็นเมืองไทยก็จะเป็นเพศหญิงเพศชายเนาะ เห็นไหมเริ่มต้นเราก็งงแล้วแต่เราก็ต้อง เรียกว่าก็ต้องสู้ต่อไปนะคะ และสำหรับ การเรียนในห้องเรียนเราก็มาดูงานอันนี้เป็นในปราสาทชเวสซิงเกนที่เราบอกว่าเรามาเที่ยวบ่อยๆแล้วก็จะสวยงามทุกฤดูนั่นเองนะคะ การเรียนก็จะมีเรียนในสถานที่แล้วก็เรียนนอกสถานที่สำหรับเพื่อนที่มาเกาะเราอันนี้ก็ เขาก็เป็นคนโครโซโวนะคนนี้เขาก็จะเรียนเก่งเก่งมากเขาจะรู้เร็วเนาะเราก็ต้องไปจับคู่คนที่เขาฉลาดกว่าเรานะแต่ว่าไม่ต้องฉลาดมากฉลาดมากมันจะ เรียกว่ามันจะไปเร็วเราก็จะเครียดนะ ซึ่งอย่างแน่นอนนะตรงนี้นี่ การเรียนเนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรม ออกไปรายงานตัวพูดเป็นภาษาเยอรมันว่าเรามาจากประเทศอะไรบ้างเบื้องต้นเนาะแล้วก็ บ้านที่เราอยู่เป็นห้องเช่าหรือเป็น บ้านแล้วก็ในบ้านมีกี่ห้องมีห้องน้ำกี่ห้องเขาจะให้เรา พูดเบื้องต้นก่อนเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นทำไมเราบอกว่าให้จับคู่เพราะเรียนที่นี่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราต้องจับคู่ในการที่เราจะเรียกว่าพูดคุยแล้วก็ ประมาณว่าอาจารย์จะมีกระดาษให้เราอย่างเช่น สมมุติว่าเราจับคู่สองคนเนาะเขาจะมีงานจัดงานวันเกิดเขาให้เราพูดกันว่าเราจะเตรียมงานนั้นอย่างไรเนาะเหมือนจะไปซื้อของเตรียมอะไรบ้างเธอเตรียม อะไรฉันเตรียมอะไรอันนี้คือข้อสอบก่อนที่เราจะจบเนาะแล้วก็จะมีการสอบการเมืองด้วยสุดท้ายเราสอบที่เนี่ยก็คือวันแรกสอบ ฟัง ฟัง ฟังแล้วก็อ่าน เขียน จดหมายนะคะแล้วก็พูด คุยกันจับคู่แล้วก็อีกวันหนึ่งจะเป็นการสอบการเมืองโอ้ย รอดมาได้เกือบไม่รอดอันนี้ก็จะบอกให้ว่ามันก็จะเครียดตอนแรกแต่ว่าพอเราเรียนจบแล้วมันก็จะรู้สึกโล่งนะแล้วเราก็จะได้เงินคืนในบางส่วนค่าเทอมที่เราจ่ายไปแล้วนะซึ่งอันนี้มันจะทำให้เรามีความรู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ใหม่เหมือนมีชีวิตใหม่มาเรียนใน บรรยากาศใหม่ๆแล้วก็พบปะผู้คนอันนี้ก็จะเรียกว่า เป็นการอดทนอีกระดับหนึ่งนอกจากความรักต้องอดทนนานแล้วคุณมาถึงการเรียนที่ประเทศไทยกว่าจะสอบผ่านปุ๊บ ก็มาเรียนที่เยอรมันอีกอันนี้เรียกว่า คุณจะต้องมีความอดทนเยอะมากถึงมากที่สุดนะ นะคะก็อยากจะเป็นกำลังใจให้สำหรับใครที่กำลังจะ แต่งงานได้วีซ่ามาแล้วก็คุณจะต้องลงเรียนก่อนอันนี้สำคัญมากๆเลยนะถ้าเราแต่งงานสับเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ นัดแล้วก็ไปเรียนเลย อันนี้เป็นสิ่งที่ดีกับตัวเราเองแล้วก็ดีในอนาคตของเราด้วยนะ มันมีผลกับการต่อวีซ่าถาวรด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็เป็นคลิปให้เห็นบรรยากาศในห้องว่ามันก็มีความสนุกสนาน แล้วก็อาจจะมีความเรียกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนเนาะ แล้วก็ถ้าเราไม่ฉลาดเราก็ใช้ความรู้รอบโต๊ะ หรือไม่ก็หาเพื่อนสักคนหนึ่งแล้วเราก็ไปคุยกับเขาว่าเขาจะช่วยอะไรเราได้บ้างเนาะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย